เชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับผมมาดู line up ของทั้งสองทีมก่อนนะครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมประตูเป็นดาบิด ดี เค อาร์ นะฮะเซนเตอร์แบ็กเป็น แม็กไวร์แล้วก็วารานนะครับผมแบ็กซ้ายเป็นลุคชอแบ็กขวาเป็นวานบิซาก้า ส่วนกลางรับสองตัวเป็นเฟสแล้วก็แม็กทอมิเนโอเคปีกซ้ายเป็นป็อกบาปีกขวาเป็นกรีนวูด ซึ่งวันนี้มึงไปโกรธใครมามึงยิงซะแบบว่าโอ้โหซอยนกซอยอะไร แล้วก็ฟา บูโน่บูโน่บูโน่เล่นเป็นกลางรุกนะฮะแล้วก็หน้าเป้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะ ในฝั่งของแอสตันวิลล่านะครับผมมาในแผน สาม ห้า สอง นะฮะเป็นประตูเป็นมาร์ติเนสหลังสามตัวเป็นคานซ่าเฮาส์แล้วก็มิง กองกลางห้าตัวเป็นแคสแม็กกรินดักลาสลุย แรมซี่ทาเกตนะฮะแล้วก็หน้าเป้าสองตัว มีวัสคินแล้วก็ อิงนะครับผม ต้องบอกความรู้สึกก่อนเกมเลยครับหลังเกมเลยก่อนเกมก่อนคือวันนี้รู้สึกว่า แมนยูควรที่จะมาเว้ยคือ มึงแพ้กันมาเนี่ย มึงคาบ้านมานัดนัดก่อนถึงจะเป็นทีมชุดสำรอง เป็นชุดที่ไม่ใช่ตัวจริงอะนะมึงไปแพ้คาราบาวมา หนึ่งศูนย์ แล้วแบบนี้กลับมาเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดมึงควรที่จะความรู้สึกคิดคิดว่ามันต้องมาแน่ๆคือ แต่มันเปิดเกมมามันก็เล่นดีเปิดเกมมาในช่วง ในช่วง เจ็ดแปดสิบ นาทีแรกมึงทำเกมบุกใส่เขาได้ลุ้นเยอะเลยโดยเฉพาะจังหวะช่วงหนึ่งนาที ช่วงช่วงจะสองนาทีที่ บูโน่ป็อกบาให้มาที่บูโน่มั้ง ลูกชอลูกชอเปิดมาที่บูโน่แล้วมีโอกาสตรงหน้ากรอบเขตโทษแล้วมันก็ซัดด้วยซ้ายข้ามคานไป พอหลังจากนั้นเกมดำเนินเดินไปเรื่อยๆ แมนยูวันนี้แม่งดูแบบ มึงไม่เอาอะไรเลยอ่ะคือคือเอาไม่เอาอะไรในที่นี้เหมือนแบบ มึงก็มึงเก่งอะไรวะคือมึงเล่นในบ้านแฟนบอลก็ร้องส่งเสียงให้เชียร์มึงซะเยอะ แต่มึงเล่นแบบมึงมึงเล่นเหมือนมึงกลัวอะไรอ่ะ อืม เล่นเหมือนกลัวแบบ ไม่กล้าจ่ายบอลนู่นนั่นนี่จังหวะการเอาตัวรอดของแมนยูนี่แบบ มึงเหมือน เหมือนมึงเจอแบบบาเยิร์นบาซ่ามึงเจอทีมใหญ่อะเหมือนมึงเจอแล้วมึงต้องเก่งอะ จังหวะเอาตัวรอดจากวันนิเบซาก้าอะไรเงี้ยแม็กไววารานเนี่ยโอเคนะเขารู้ว่าเขาจังหวะเขาจะทำอะไร แต่จังหวะที่มันมันจะมีวันนี้ว่าวันวันวิซาก้ามีเฟสอะไรเงี้ยแม็กทอมินแม็กทอมิเนโอเคจังหวะเอาตัวรอดคือมันจะมีจังหวะที่บอลคุกคิกเว้ยแล้วมันเล่นในในแดนของตัวเองอ่ะ คือมันคนที่ กองกลางมันคนที่จะถ่ายบอลไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเลย ก็ไม่ถึงว่ารวดเร็วหรอกแต่เหมือนแบบถ่ายบอลเอาตัวรอดออกจากจุดที่อันตรายที่เขาเข้ามาเพสเรา ออกให้จุดจุดนั้นก่อนแต่วันเนี้ย เท่าที่ผมจำได้มันจะมีวันบิซาก้ามีเฟสเนี่ยที่ เล่นจังหวะแบบ คุณช้าคุณบอลเพื่อนถ่ายมาให้แล้วแต่คุณผมไม่รู้คุณคิดคุณคิดไหมแต่ว่าหมายถึงว่าคุณคุณคิดเร็วอะไรขนาดไหนแต่ว่าคุณคุณไม่รีบจ่ายคุณไม่รีบถ่ายบอลออกไปเลยแล้วเขามา press เร็วแล้วอะวันนี้แอสตันวิลล่า press เร็ว สามสี่ตัวเนี่ยบีบเข้ามา ใส่แผงเกมรับของแมนยูแผงแนวรับของแมนยูเยอะมาก ลุคชอ เราจะพูดถึงเรียงไปเลยนะ ลุคชอวันเนี้ยก่อนจะเจ็บแล้วเปลี่ยนตัวไปเล่นโอเคจังหวะจ่ายจังหวะอะไรเปิดเข้าไปก็ได้ลุ้นเพราะลุคชอมันเป็นตัวที่ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่ลุคชอไม่อยู่แล้ว เกมเปิดเปิดเข้าไปในลุ้นในกรอบเขตโทษเนี่ย มัน drop ลง หลังจากที่เปลี่ยนเอาดาโลเข้ามาเพราะดาโลมันไม่ได้แบบ มี skill ในการเปิดขนาดนั้นอ่ะคุณดูดิ ลุคชอ ทำดีมาโดยตลอดมีจังหวะพลาดก็มี จังหวะที่พลาดที่เกือบจะโดนเลยก็คือจังหวะที่บอล cross มา แล้ว มันไปโดดขึ้นก่อนมันกะจังหวะบอลพลาดแล้วมันกลับตำแหน่งไม่ทัน แล้วแบ็คของแอสตันวิลล่าก็แตะไปแล้วเรื่องนั้นเกือบจะโดนแล้วด้วย แล้วมันแล้วมันแทงให้สวยด้วยแล้วแบบเรื่องนั้นเกือบโดนแล้วดีที่วันบิซาก้าเข้าไปขัดจังหวะในการยิงเพราะงั้นมึงโดนแล้ว ลูกชออ่ะแต่ก็ไปไปว่าเขานะเขาก็มีพลาดมีอะไรดีที่ไม่โดนแล้วก็จังหวะที่แม็กไว ผมว่าแม็กไวเนี่ย ดูเก่งๆมาสองเกมแล้วแล้วก็เกมเอ่อเอ่อกับเวสต์แฮมไม่รู้เขาเป็นไรนะ แม็กไวผมชอบมากตอนบอลยูโรกับทีมชาติอังกฤษเขาเล่นดีมาก คือคือผมรู้สึกว่าเล่นกับทีมชาติอังกฤษกับเล่นกับแมนยูมันจะคนละแบบกันแต่ว่า คุณจำได้ไหมตอนที่เจอเวสต์แฮม ที่มันมันมันไม่ถ่ายบอลออกจากตัว แล้วไปส่งคืน จะไปส่งคืน เอ เค อาร์ หรือสักอย่างหนึ่งแล้วโดนตัดไปแล้วเกือบโดนยิงในแมตช์ที่เจอเวสต์แฮม นั่นแหละแล้วแม็กไวร์แมตช์นี้ก็เหมือนกันไปส่งคืน เอ เค อาร์ เหมือนมันเก่งมันไม่มีความมั่นใจอ่ะ อืมแม็กไวร์อ่ะ ไม่มีความมั่นใจที่จะเล่นหมายหมายถึงว่าไม่มีความมั่นใจที่จะ จ่ายบอลจ่ายอะไรให้มันดูมั่นใจกว่านี้อืม ช็อตนั้นนี่ ดี เค อาร์ มาคุยเลยนะว่าแบบเออ แก้ปรับจูนอะไรกันให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย วารานวันนี้โอเคนะไม่วารานก็อยู่ในมาตรฐานเอานะอยู่ในมาตรฐานเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ดีไม่ได้แย่อะไรนะมาตรฐานไม่มีพลาดอะไรนะวาราน วันบิซาก้าเนี่ย มึงเหมือนที่พูดไปเลยกับเฟสวันบิซาก้า คิดช้าเอาตัวรอดช้า แต่ว่าครึ่งหลังเล่นดีครึ่งหลังเหมือนรู้ว่าควรทำอะไรควรที่จะแบบ เร่งจังหวะในการเล่น คือบานบิซาก้ามันควรที่จะเล่นแบบนั้นเว้ยในครึ่งแรกด้วย งั้น บอลที่จะถ่ายไป แล้วเซตเกมไปทำเกมรุกอ่ะ มันจะมีโอกาสเยอะกว่านี้แต่วันบิซาก้าแก เพิ่งมาเล่นดีครึ่งหลังกับเฟสเฟสก็มา กับเฟสกับบันบิซาก้าครึ่งหลังมาเล่นดีจังหวะที่เล่นเกมเวลาบอลได้รับบอลจากเพื่อนมา แม็กทอมมินีก็โอเควันนี้แม็กทอมมินีผมรู้สึกว่า ไม่ได้เล่นแย่นะจังหวะส่งจังหวะนู่นนั่นนี่ แต่ว่าเขาอ่ะพยายามที่จะ เป็นตัวแกนกลางในการถ่ายบอลอ่ะเหมือนเขาเรียกเป็นตัวกลางเป็นอารมณ์คล้ายๆพานิชอ่ะมิราเลมพานิชอ่ะที่จะแบบ คอยเป็นตัวหลักในการถ่ายบอลออกซ้ายออกขวาอะไรเงี้ย แต่วันนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้รับสิ่งนั้นผมสังเกตเลยตอนที่แม็กทอมินีวิ่งอยู่แถวแดนกลางแล้วจะพวกกรีนวูดหรือป็อกบาอะไรเงี้ยพยายามแม็กทอมพยายามขอบอลเยอะมากนะ แต่ก็เออเข้าใจแล้วเขาแหละด้วยความที่แบบว่าวันนี้มัน แต่ละคนมันก็เซตเกมเล่นเล่นของตัวเองเนาะ เฟสวันนี้ไม่แย่เฟสวันนี้คือมันก็มีจังหวะผิดพลาดนะแล้วผมเสียวนะเฟสแบบเวลามันเล่นตรงแบบ คือมันพลาดบ่อยนะทุกคนจะสังเกตได้เฟสเนี่ยพลาดบ่อยจังหวะที่แบบ เวลามึงได้บอล เซตจาก เกมรับมาจากแม็กไวจากบาลันอะไรเงี้ยแล้วมึงไป คิดช้าแล้ว กองหน้าของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาบีบมาแล้วอะ เขาบีบมาแล้วแล้วแบบมึงไม่รีบถ่ายบอลแล้วมันจะต้องมีจังหวะที่แม่งต้องแบบ คุกคิกแล้วมันต้องปั๊มกันนะเออมันเสียวนะเว้ยคือเฟสควรที่จะออกออกบอลถ่ายบอลเร็วๆให้มันโอเคกว่านี้ แล้วนี่เป็นการกลับมาจับคู่กันด้วยเนาะเป็นเป็นชุดแบบ สองคนกลางรับที่ โอเคที่สุดอะที่แบบแฟนๆแมนยูเขาแบบ ให้กันแล้วอะสองคนเนี้ย มาพูดถึงไม้เขียวดีกว่ากินวูดวันนี้มึงเป็นอะไรกินวูด คือมึงแบบ ไอ้เชี่ยคือผมไม่รู้นะเว้ยว่าอันนี้อาจจะแบบความคิดส่วนตัวผมนะจากแมตช์ก่อนคุณจำได้ไหมที่ความคิดส่วนตัวผมนะ แมตช์ที่เจอเวสต์แฮมแม็กทอมมินีแทงมาให้โรนโดถ้าใครจำจังหวะนั้นได้นะ แทงมาให้โรนโดแล้วโรนโดจับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่แต่ถ้าจับดี จะยิงหรือจะจ่ายซึ่งกรีนวูดมันมันมันดีหมดถ้าจะยิงหรือจะจ่ายซึ่งกรีนวูดมันก็แบบมันอยู่ตรงแถบขวาถ้าจ่ายก็จ่ายให้กรีนวูดได้ง่ายถ้ายิงก็ยิงง่ายเลย แต่จังหวะนั้นมันจับไม่ดีโรนโดอ่ะแล้วก็ล็อกมาแล้วก็ยิงแล้วก็แป้งออกแล้วมันโวยจังหวะนั้นมันแบบเออแต่ผมผมแค่คิดในส่วนตัวผมนะแต่มันอาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้มันอาจจะเป็นแบบจุดเล็กๆเนี่ยแต่ผมว่า มันไม่รู้มันอาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้นะแต่ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมไม่รู้ว่าโซชาไปพูดอะไรกับมันหรือว่ามันเป็นหงุดหงิดอะไรที่บ้าน หรือแบบที่บ้านมันไม่ได้ จับบอลหรือเปล่าอะไรไม่ได้ยิงหรือเปล่ามันไปเก็บกดอะไรมาวันนี้แม่งยิงอย่างเดียวเลย มีจังหวะหนึ่งที่แม่งเอ๊ะมีสองสามจังหวะเลยอะสี่ห้าจังหวะเลยอะ แต่ผมแม่งคือ หงุดหงิดจังหวะที่แบบ บูโน่ให้มาแล้วแม่งหลุดมาหลายครั้งมากนะเว้ยหลุดมาแล้วแบบดวลกับกองหลังแค่สองสามตัวแล้วโดมันตีคู่มาด้วยเว้ย โดว่างมากโดแบบ คือโดมันอยู่ในตำแหน่งที่ถ้าจ่ายแล้วมันจะมีโอกาสยิงได้ดีกว่ามันก็ยังไปยิงกรีนวูดอะจังหวะนั้นอะ จังหวะนั้นมันเลี้ยงมาใช่ป่ะ มันเข้าซ้ายมันละ โดอยู่ทางขวา แต่มันก็ยังยิงไปนั่นแหละคือโดคือโดมันอยู่อยู่ในช่องที่โอเคกว่าแต่มันก็ วันนี้มันยิงยิงยิงเลอะเทอะมากกรีนวูดอะ ถ้ามันเลือกส่งโดนู่นนั่นเนี่ยผมว่ามีโอกาสทำประตูได้มากกว่านี้นะ หมายถึงว่ามีโอกาสที่ใกล้เคียงคำว่าประตูอะ ได้ได้ลุ้นเยอะกว่านี้ ป็อกบานะฮะ ผมว่าวันนี้ก็เล่นโอเคนะ วันนี้เล่นโอเคป็อกบาหมายถึงว่าโอกาส แมนการยิงแมนยูอ่ะ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบ หกยี่สิบเจ็ดครั้งอ่ะป็อกบาเนี่ยผมว่าน่าจะ สักประมาณ เจ็ดแปดครั้งได้คนเดียวอ่ะ จังหวะที่ใกล้เคียงที่สุดสำหรับผมนะมันจะมีลูก มันจะมีลูกเปิดบอลมาแล้วใครเนี่ยมงเช็ดไปแล้วป็อกบาก็ไปเช็ดอีกต่อหนึ่งลูกนั้นเกือบเข้า ลูกที่ใกล้เคียงของผมที่ผมคิดว่าป็อกบาทำใกล้เคียงสุดจะเป็นประตูสุด น่าจะเป็นลูกที่บูโน่ บูโน่แทงเข้าไปในกรอบเขตโทษให้เป็นการทำเหมือนว่าฝากบุเอป็อกบาฝากมาที่บูโน่แล้วมันก็วิ่งสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วมันก็แทงให้ป็อกบาลูกนั้นก็ยิงเข้าหน้าต่างไป ลูกนั้นผมว่าใกล้เคียงประตู สำหรับของป็อกบานะแต่มันจะมีลูกปั่นนะลูกปั่นก็น่าเสียดาย วันนี้ป็อกบาไม่คมนะ ผมเสียดายนะป็อกบาวันเนี้ยถ้าป็อกบาคมก็น่าจะได้สักประตูสองประตู ผมเสียดายอยู่ แต่ว่าเขาก็แบบ อืมเขาก็เล่นดีอ่ะป็อกบาไม่ไม่ไม่ดีไม่แย่มาตรฐานอ่ะอ่ะ ป็อกบาก็โอเคอยู่ บูโน่ฮะ วันนี้บูโน่อารมณ์แปรปรวนนะวันนี้คือด้วยความที่ไปหงุดอาจจะหงุดหงิดที่กรีนวูดไม่จ่ายด้วยแหละนี่เพราะมึงเลยกรีนวูดมึงคนเดียวเลย บูโน่มันหงุดหงิดอาจจะ คือมันโล่งมันมีจังหวะที่โล่งเยอะบูโน่อะแล้วมันอยู่ตรงหน้าประตูแล้วกรีนวูดแม่งไม่จ่าย มันอาจจะหงุดหงิด หงุดหงิดด้วยลูกเกมด้วยอะไรด้วยละมั้งที่เพื่อนแม่งก็แบบจบไม่ได้นู่นนั่นนี่อะไร แล้วคราวเนี้ย พอแม่งหงุดหงิด มันก็ ลามไปถึงจุดโทษที่แม่งยิงแล้วแม่งไปใส่แบบใส่แบบมั่นใจขนาดนั้นนะแต่ผมผม ไม่รู้ว่ามันแบบ เกี่ยวกันบ่นะที่มันแบบกูหน้าแบบ เก็บกดทุกอย่างแล้วไปซัดจุดโทษจนข้ามคานไปนั่นนะ อืม บูโน่แต่แต่จังหวะที่คอนให้เพื่อนหรือจังหวะที่ แทงให้เพื่อนหรืออะไรเงี้ย เขาโอเคนะแบบโอเคเลยอะบูโน่วันเนี้ยทำหน้าที่ของตัวเองดีนะ อืม โรนัลโดวันนี้โอเคแล้ว เพียงแค่เพื่อนไม่ไม่ไม่ให้เฉยวันนี้เพื่อนไม่ค่อยให้เขาเฉยวันนี้โรนัลโด ได้บอลน่ะมันมีช่วงช่วงแบบยี่สามครึ่งหลังบางช่วงคือหายหายไปจากเกมเลยอ่ะสี่สิบห้านาทีโรนัลโดหายไปประมาณ สามสิบ ยี่สิบสามสิบนาทีได้ คือบอลกว่าจะมาถึงได้โรนัลโดได้เล่นได้ยิงอะไรเงี้ย โอกาสที่โรนัลโด ได้จับได้ยิง มีอยู่สองครั้ง ครั้งแรกไปติดบล็อกเอ้ยครั้งแรกตอนที่บูโน่ เป็นบอลเปิดจาก ดี เค อาร์ มาแล้วบูโน่ได้ตรงริมเส้น มันก็เลย ฝากเข้ามาที่กลางที่โรนัลโดลูกนั้นก็ได้จับได้ได้ส่องไปแต่ก็ไม่ตรงกรอบ แล้วก็อีกลูกหนึ่งที่ได้จากกรีนวูดมาแต่ลูกนั้นอยู่นอกกรอบแล้วกองหลังแอสตันวิลล่ามันแบบ มันก็แบบออกันอะสามสี่ตัวมันก็ยิงไปติดบล็อก สองครั้งที่โรนัลโด ได้ สับยิง นั่นแหละ โรนัลโดควรที่จะ มีโอกาสยิงเยอะกว่านี้ โอกาสยิงเยอะกว่านี้หมายถึงว่ามันมีมีเยอะนะเพื่อนพยายามปั้นแต่ว่า มันควรจะมีโอกาสที่มันได้ได้ยิงง่ายกว่านี้ อืมแล้วมันจะเป็นประตูแน่ถ้าโดโดมันคมอยู่แล้วโดอ่ะ อืม พูดถึงจังหวะจุดโทษ จุดโทษอ่ะ บูโน่ไอตอนที่มันเปิดเข้าไปแล้วแฮนด์บอลอะไรก็ได้จุดโทษใช่ไหม บูโน่ขอยิง ซึ่งมันไม่ได้ขอละมันก็เป็นหน้าที่มันอยู่แล้ว เปอร์เซ็นต์การยิงจุดโทษของบูโน่ เยอะแน่นอนเขาพลาดมาแค่ ครั้งเดียวหรือสองครั้งนะ นั่นแหละผมก็จำไม่ได้ แล้วมันเป็นจังหวะที่ คือคือ ผมก็ไม่ได้จะแบบไปถกอะไรนะคือบูโน่ก็ไม่ผิดที่จะยิงคือเราก็ไม่รู้ไง ว่ามันจะยิงเข้าหรือยิงไม่เข้า ซึ่งถ้าเข้าเนี่ยมันจะไม่มีประเด็นประเด็นมาถกเถียงอะไรกันตรงนี้เลย เออแต่คือบูโน่อ่ะยิงไม่เข้าแต่ถึงยิงไม่เข้าผมก็ไม่ได้มีปัญหาเลยนะบูโน่อ่ะแต่ผมความคิดส่วนตัวผมนะ โรนัลโด ควรจะยิงจุดโทษลูกนี้ โรนัลโดควรจะยิงลูกนี้จุดโทษอ่ะ เพราะอะไรเพราะว่า ประสบการณ์ของโรนัลโดในการยิงจุดโทษแล้วก็ด้วยความคมด้วยอะไรโรนัลโดมันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอันนี้เรา ไม่ต้องไม่ต้องไปถกแต่ว่า โรนัลโดคุณสังเกตไหมอย่างแมตช์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โรนัลโด อ่าแมตช์ไหนล่ะ อย่างแมตช์อ่านี่ก็ได้ตอนที่อยู่ยูเว่ ที่มาเล่นที่กลับมาเล่นที่บ้านของยูเวนตุส แล้วก็ตัวเองทำแฮตทริกอะลูกที่สาม ลูกนั้นอะอันนั้นก็เป็นลูกสำคัญที่จะยิง แล้วทีมจะชนะผ่านเข้ารอบต่อไป มันก็ยิงเข้า อ่าเอาง่ายๆคือโรนัลโดเนี่ยในจังหวะที่สำคัญสำคัญเนี่ย ที่ต้องการประตูในจังหวะช่วงท้ายเกมนาทีที่เก้าสิบมาได้จุดโทษอย่างเงี้ยแม่งไม่พลาดหรอกมัน ใจมันนิ่งอ่ะโรนลโดมันนิ่งที่สุดในบรรดา ทีมแหละที่จะให้เลือกมายิงจุดโทษอ่ะโรนลโดมันนิ่งในการยิงจุดโทษมากเว้ย ผมจะบอกว่าในนาทีในถ้าถ้าบูโน่ถ้าแมนยูมันได้จุดโทษในนาทีที่แบบ เอ่อไอ้ถ้าแมนยูได้จุดโทษในนาทีที่แบบช่วงแบบยังไม่ถึงปลายเกมเนี่ยหรือว่าสกอร์นำมาสักนำสักสามสี่ศูนย์หรือแบบ ยังยังอยู่ได้จุดโทษในช่วงเจ็ดสิบแปดสิบนาทีหรือแบบ สี่สิบห้าสิบนาทีของเกมเนี่ย บูโน่ยิงได้เว้ยแต่นี่มันเป็นจุดโทษที่สำคัญมันเหมือนแบบ จุดเปลี่ยนของอ่าหมายถึงว่าตัดสินสกอร์ของแมตช์นี้แล้วแหละว่าถ้าคุณยิงเข้าคุณก็เสมอได้เสมอแต่ถ้าคุณยิงไม่เข้าคุณก็แพ้ ซึ่งผมรู้สึกว่าความนิ่งนะความคิดส่วนตัวผมนะคือโดมายิงมันก็มีโอกาสพลาดเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่า โดมันนิ่งกว่าในในจังหวะตัดสินอย่างนี้ ความคิดส่วนตัวผมคือ ถ้าโดมายิงจะมีมีเปอร์เซ็นต์สูงที่โรนลโดจะยิงเข้ามากกว่าบูโน่ อืมบูโน่มันด้วยอารมณ์ด้วยอะไรมันแหละมันคุมมันคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ตอนมายิงจุดโทษอ่ะเห็นปะถ้ามันคุมตัวอารมณ์ตัวเองให้มันอยู่ในระดับที่มัน นิ่งพอได้อ่ะมันจะยิงเข้าเว้ยบูโน่ลูกเนี่ย นั่นแหละ แต่ผมคิดว่าโรนลโดถ้ามันนิ่งพออยู่แล้วด้วยอารมณ์ในการยิงจุดโทษมันอ่ะ เราก็เห็นได้อยู่หลายๆแมตช์ ผมเลยคิดว่าจะ ควรจะเป็นโรนลโดนะความคิดส่วนตัวผมนะ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ อันนี้นะแต่ผมแค่แบบพูดแค่อยากพูดเฉยๆแมนยูนะฮะตอนนี้ แพ้แมตช์นี้ ส่งผลยังไงอะฮะก็ ตารางคะแนนก็โอเคอยู่ตารางคะแนนก็เชลซีก็จะโดนสะดุดไปสะดุดมาเหมือนกัน ก็ถือว่า มันก็เสียหายนะมันก็เสียหายแต่แต่ถ้าพูดถึง แมตช์หน้าแมนยูจะโอเคไหมผมว่าโอเค ผมว่ามันควรมาจบแมตช์นี้มันคือผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นภายในทีมนะเว้ยว่าแบบมันมีปัญหาอะไรกัน มันเล่นกันแบบนั่นแหละ มันเล่นกันเหมือน คือแมตช์ที่เล่นนิวคาสเซิลหรือแมตช์อะไรเงี้ยมันเล่นเข้ามันดูมันดูโอเคกว่านี้มันเข้าขามันทำเกมรุกโอเคกว่านี้เนาะ แต่มันเริ่มมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันจะดีขึ้นแน่ๆแมนยูอะ ในแมตช์สองแมตช์ข้างหน้าคือ โดต้องกลับมายิงได้อยู่แล้วคือผมผมผมคิดอย่างนั้นนะ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผม แมนยู ประมาณนี้ครับเดี๋ยวแมตช์หน้าก็ มาคุยใหม่ถึงแมตช์แมนยูเจอ เป็นบอลยุโรปนะฮะยูฟ่า เจอ บี อาร์ เอล เปิดบ้านรับการเยือนของ บี อาร์ เอล นะฮะ ซึ่งแมตช์นี้แหละ คือถ้ามึงไม่มาแมตช์นี้นะ แฟนบอลจวกยับแน่ๆคือมันต้องมาแบบนี้คือมันปัญหาแล้วแบบปัญหามันเริ่มมีปัญหาแบบหนักแล้ว อืม โอเคฮะก็ประมาณนี้ครับผมก็ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ